สวัสดีครับ นายเดี่ยวคนชิวชิวนำเสนอเมนู คะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอย เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำ และวัตถุดิบต่างๆนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบ ในการทำ ผัดคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยนะครับ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วยนะครับ คะน้าฮ่องกง เห็ดหอม น้ำตาลทราย น้ำซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำมันงา กระเทียมสับ แล้วก็ผงปรุงรสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา กระทะใส่น้ำแล้วตั้งไฟนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาคะน้าฮ่องกง มาลวกสักเล็กน้อยก่อนนะครับ ลวกพอแค่ คะน้าสลบแค่นั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา คะน้านะครับ ลงลวกนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้เดี๋ยวให้น้ำร้อนสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอาคะน้าขึ้นนะครับ พยายามกดให้ คะน้าจมน้ำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เมื่อ พอแล้วนะครับ แล้วก็เอาขึ้น นะครับ จากน้ำร้อนนะครับ ครับ นี่เมื่อเรา ตั้งไฟมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะครับ แล้วก็เอาคะน้าฮ่องกงขึ้น เมื่อเราตักขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะไปแช่น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ แช่น้ำเย็นเพื่อจะได้ให้ ผักเรามีความ เขียวสดอยู่นะครับ และนี่ก็คือหน้าตาของคะน้าฮ่องกงนะครับ เมื่อเราลวกแล้ว แล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นแล้วนะครับ นี่ก็เตรียม ใส่จานไว้รอนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ ผัดน้ำนะครับ ผัดน้ำแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้นำมาราด หน้า อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือ ผัดน้ำราดของคะน้าฮ่องกงกันเลยนะครับ อื่นเราก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับ ตามด้วยนะครับกระเทียมสับนะครับ แล้วก็ทำการผัดกระเทียม ให้เหลืองหอมนะครับ เมนูนี้ก็ จะว่า ยากก็ไม่ยากนะครับ ก็ เมนูง่ายๆอีกนั่นแหละนะฮะ สำหรับใครสนใจก็ลองดูแล้วก็ ลองทำตามได้นะครับ เดี๋ยวเมื่อเรากระเทียมเราเริ่มหอมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ น้ำลงไปนะครับ ใส่น้ำเปล่า แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการปรุงรสนะครับ ก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ น้ำมันงา ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็ทำการคน ให้ทั่วนะครับ ให้เข้ากันนะครับ เมนูนี้ก็ ทำไม่ยากนะครับ เมื่อน้ำราดเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่เห็ดหอมนะครับ ใส่เห็ดหอมลงไป ผัดให้เข้ากันนะครับ นี่ก็จะเสร็จขั้นตอน ของการทำน้ำราดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปราด คะน้าฮ่องกงนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการ ตักราดนะครับ ตักราด หน้าของคะน้าฮ่องกง และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ คะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอยนะครับ เมื่อเราตักเสิร์ฟใส่จานแล้วนะครับ แล้วก็ โรยด้วยกระเทียมเจียว นะครับ หน้าตาน่ารับประทานมากนะครับ ใครๆที่ สนใจอยากจะลองทำตามก็ลองดูนะครับ วัตถุดิบต่างๆ เราโพสต์ไว้ให้ด้านล่างแล้วนะครับ ว่าใช้อะไรมั่ง ก็ลองดูแล้วก็ ลองทำตามได้นะครับ เมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนว่า เมื่อมีคลิปใหม่ๆออกมานำเสนอนะครับ สวัสดีครับ